สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำที่ขี่ของสไปโนกันนะครับ เพราะว่าผมครับอานของสไปโนได้แล้วนะครับทุกคน ผมเลยจะมาหาของเพื่อไปทำที่ขี่ของสไปโน เดี๋ยวผมจะต้องไปหาไข่มุกก่อนนะครับ เออแต่ตอนแรกก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ ผมก็แค่จับเทปไปมาแล้วก็นี่ไปมาแค่นั้นนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ทำเป็นปกติแล้วกัน
These tribal negotiations give me a headache every time.
อันนี้ คือ
The Black Thumbs are mad that the Painted Sharks sunk two of their barges.
ผ ม
But the Painted Sharks say that the barges were too close to Southern Haven, and they were perfectly within their rights to sink them, as per the Southern Isle Accords.
เจอ เจอ กล่องเอเพอร์ โนข้างทางกันนะ ครับ คือ คือผมก็ ไม่แน่ใจนะ กับทูคุณ
Typically,
คุณ
neither side is willing to budge.
ผู้คน
What a bother. I'd just as soon mind-wipe the lot of them and return to my studies.
เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นเกม
Alas,
อาร์คบ่อยขนาดนั้นอะอาร์ค
such is the fate of the island's most respected neutral entity.
ใหม่อะครับ
At least the Painted Sharks brought some fresh fish.
เพราะตอน นี้ผมเป็นหวัด ด้วย ก็
Perhaps I'll side with them.
อาจ จะพูดน้อยไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม ที่ดูกันนะก็ตอนนี้ก็ผมขอดูหลอดอาหารของเจ้าอาเจนก่อน ผู้ชมครับช่วยหน่อย รู้สึกว่าอาเจนผมมันแบบอาหารมันหมดไวมากเลยคุณผู้ชมควรให้ผมไปล่าไทรเซราทอปมาดูไหมครับแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวอ่ะ มันต้องล่าไทรเซราทอปโอ้คุณผู้ชมครับเออนี่อะไรนะคืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมคือแบบผมเสียตัวไปเยอะอยู่เมื่อก่อนอะเพราะว่าผมประมาทไงทำให้ผมเสียตัวไปเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็น่าจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับคุณผู้ชมคือผมอยากจะขอแวะพักสักเพราะว่าผมต้องดู โอ้โน่คุณผู้ชม ตอนนี้ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว บ้านของผมอยู่ตรงป่าแดงคุณผู้ชม คือผมอาจจะทำอะไรไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม อืมตอนนี้ ผมขาดแค่ซีเมนต์อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม กับไฟเบอร์อีกสอง ร้อย ตอนนี้ผมน่าผมจะกลับก่อนนะ เพราะว่าผมจะไป คราฟหาอานให้สไปโนซอรัส คุณผู้ชมอาจจะรอได้นะครับ เพราะมันอาจจะใช้เวลานานหน่อย แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับคุณผู้ชม เพราะผมจะแวะเก็บเก็บ airdrop ดีๆไปสักพัก คุณผู้ชม ผมดวงดีมาก ผมเจอนี่ อ้อลืมบอกไปนะคุณผู้ชม ผมสามารถคราฟอันทีเล็กได้ด้วยนะ แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมขอดูอาร์ทีเล็กแป๊บ โอเคคุณผู้ชมผมเจออาร์ทีเล็กแล้ว เดี๋ยวผมจะคราฟอาร์ทีเล็กด้วย เอาที่จริงนะทุกคน คุณผู้ชมบ้านผมอยู่ที่ป่าแดง ผมมีตัวช่วยอยู่นะครับคุณผู้ชม คือไปโกน้อยแต่ที่ผมยังไม่จับ มันช่วยนำทางผมกลับบ้านได้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ผมจะมีอะไรมาบอกกลางทางแล้วกันนะ คือตอนนั้นอ่ะคือเป็นเรื่องที่ผมโคตรเครียดเลย และมันคือเรื่องที่ฮาที่สุดด้วย คือผมอะนึกว่านกมันนกมันบินหายไปไหนไม่รู้ครับ นกผมอะแต่ที่ไหนได้นกผมอะมันไปบินติดค้างอยู่กลางอากาศทำให้ผมงง ผมเลยต้องเอานกตัวนี้มาขี่เพื่อเรียกมันกลับ ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกนะครับคุณผู้ชมคืออย่างนี้นะคุณผู้ชม คือผมไม่อยากจะกล้าไปไฟท์กับอันโลสักเท่าไหร่ เพราะว่าอันโลมันโหดพอเป็นโหมด hard ไงคุณผู้ชม แถมมันโหดตรงเรื่องเกี่ยวกับคนสุ่มด้วยอ่ะ จนผมไม่กล้าอ้าวคุณผู้ชมผมขอโทษที ผมลืมอัพไอ้นี่มา คือผมเนี่ยลืมอัพไอ้นี่ โอ้ยโอ้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงว่าผมตีแรงอยู่โอเคนะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมว่าผมได้เวลาไอ้นี่แล้วล่ะคือผมจะกลับไปที่บ้าน เพื่อครับอานพระเจ้าสไปโนซอรัสกับทีเล็กของผม ก็มันจะไม่ได้พิเศษอะไรมากหรอกนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันคือเรื่องการงานของผมอยู่แล้ว คือบ้านผมนะครับคุณผู้ชม ก็มันจะไม่มีอะไรมากหรอก แค่ ผมงงนิดนึง ว่าทำไมมันมาจากไหนกัน อืม ผมต้องเอาเนื้อ มาใส่ให้เจ้าอาเจน นะครับคุณผู้ชม เออคือผู้ชมผมว่าผมจะคราฟอันนี้นี่ก่อนนะ อาร์ทีเลส จึ๊บ ไหนดูสิ อืม ระหว่างนี้ก็ทำเอาไปรอแล้วนะคะ อ๋อคุณผู้ชมมันนี่คือเทคทีเล็กของผมนะครับ เออผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วยังว่าผม ป่วย คือผมจะไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชม ก็ผมก็จะเล่นไป ตามเกมนี่แหละ มาผมต้องขยับเจ้าทีเล็กมาด้วยอ่ะ อ๋อเออบอกไปผมไปแอบจับแรแดงมาด้วยคุณผู้ชม ก็คุณผู้ชม คือแบบมันง่ายมากในการที่เราเนี่ย จะจับตัวลายมันต้องจะเล่นในโหมด easy หรือไม่ก็ hard แต่ถ้า hard คือจะเป็นสำหรับคนเก่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ส่วนผมเนี่ยคือผมเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่เก่งมาก แถมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรปานนั้นอ่ะคุณผู้ชม จะเข้าใจไหมครับ เออ ก็ตอนนี้ผมก็คือ แบบ ว่า ผมทำแบบอะไรไม่ได้ คือผมเนี่ยคุณผู้ชม คือ ผมอะ ผมไม่ได้ทำอะไรเก่งมาก แต่วันนี้ผมว่าผมจะมาขี่เจ้าไทโคลิโอแล้วกัน ผมมีศึกบูให้เจ้าไทโคแล้ว นี่เลย ก่อนนะคุณผู้ชม เจ้าไทโคลิโอผมเนี่ย คือไอ้นี่มาเยอะมาก ก่อนหน้าที่ผมจะจับเจ้าไคโรไทโอ ลิโอ ตัวเพศผู้นี่ผมจับตัวเพศเมียมาก่อนนะครับคุณผู้ชม คือผมเนี่ยจะไม่มีอะไรมาก ก็คืออาคุณผู้ชมคือแบบผมทำไปแค่คลิปเดียวแล้วผมก็ไม่ได้อัดต่อเลย คือผมลืมนั่นแหละ ผมคือบอกเพื่อนผมไปแล้วว่าผมจะทำแต่ผมก็ลืมทำให้ผมต้องมาอัดไว้นะครับคุณผู้ชม ก็มันจะไม่มีอะไรมากหรอกเออคุณผู้ชมแต่ผมว่าผมจะต้องไปฟาร์มเหล็กก่อนแต่ก่อนไปฟาร์มเหล็กเนี่ยผมต้องอันนี้เนี่ยจะต้องคราฟซีเมนต์ด้วยซีเมนต์ประมาณเท่าไหร่นะจิ๊บจิ๊บจิ๊บครับมายี่สิบเจ็ดอันจะไปโนใช้เหล็กกี่อันนะซีเมนต์อืมก็ถือว่าเยอะอยู่นะคุณผู้ชมน่าคุณผู้ชมหินผมหมดอีกแล้วตอนนี้เออคือผมว่านะคุณผู้ชมคือผมจะทำอาร์ทีและอาร์สไปโนภายในครั้งเดียวเลยเราจะได้ไม่ต้องลำบาก ก็ผมจะดูแบตไปด้วยเพราะว่าแบตผมเริ่มน้อยละ ปึ๊บ แล้วผมก็จะแบบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาร์มก้อนหรือกวางอะไรไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ทำอะไรไปนู่นไปนี่เพราะว่าผมจะ ทำจนกว่าจะถึงเวลร้อยนั่นแหละนะคุณผู้ชม ก็ คือ ผมจะมาทำอาสไปโน่ด้วยเลยอะ อืม ผมควรพอได้แล้วนะคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าผมมันน่าจะคราฟเยอะไปหน่อย เอาผม ผมลืมดู ตอนนี้ก็ ผมจะรอนะครับคุณผู้ชม เพราะอาสไปโนผมอาจจะคราฟนานไหม โอเคคุณผู้ชมผมคราฟอาสไปโนได้แล้ว เจ้าเวลาขี่เจ้าสไปโนแล้วคุณผู้ชม สวยนะอ่านนี่ ก็เจ้าสไปโน ตอนเดินมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ผมจะมาลองเช็ค damage ตอนนี้ก่อน โอเค ผมรู้สึกว่าตอนยืนมันน่าจะ damage แรงกว่า นี่นะ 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 นี่คุณผู้ชม ไปโน damage ถือว่าแรงอยู่ ก็คือเท่มากเลยสไปโร คือผมก็จะไม่ได้ยกให้เป็นโนหนึ่งของสไปโรนะคือผมจะยกโนหนึ่งไปทีเล็กสักส่วนใหญ่ ก็ ตอนนั้นน่ะที่เกม Ark Ultimate Mobile ยังไม่มาเนี่ย ผมเนี่ยเล่น Ark Mobile ปกติแล้ว จะได้เกือบครบทุกตัวเลยอะ เกม ก็ทุกคน รู้สึกว่าผมขาดหนังนะ ชิ เออคุณผู้ชมช่วยผมด้วยรู้สึกว่า แบตผมมันหมดเร็วมากเลย ถ้าคุณผู้ชมลืมบอกไปนะผมมีธุรกิจ หรือคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นไปนานแล้วแหละเพราะว่าผมมีธุรกิจ แล้วนี่คือทีเล็กตัวใหม่ที่ผมจับมาได้สดๆเลย ผมยังไม่ได้ ไม่ได้จับเลยคุณผู้ชม อันนี้ผมจับได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืม ก็คือ ไม่มีอะไรมากหรอกนะคุณผู้ชม โอเค อุ้ยคุณผู้ชมผมครับอาทิตย์เล็กได้ละ คุณผู้ชมขอขอเวลานอกนะผมจะต้องรออาทิตย์เล็กแป๊บ ใส่อาทิเล็กเลย ชึบ อันนี้คือผมจะขี่ทีเล็ก เก็บก่อนนะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม คือรถกระโดดแรงมากเลย อ้ออันนี้คือผมเนี่ย ก็ดูสิ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่ชื่อว่าพี่บอลกับพี่แป้งนะคุณผู้ชม คือตรงนี้จะมีพวกสัตว์อันตรายเยอะอยู่นะคุณผู้ชม
เป็นไร
มา
สบายเกินนะ